นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมันตีติณ บัดนี้จะได้แสดงธรรมเทศนา เรื่องการฟังธรรมตามกาล โดยวันนี้เป็นวันธรรมสวนะนั่นเอง เรื่องการ ฟังธรรมนั้น ถ้าหากว่าพูดกันให้มันเยินเยอะยาวไปก็เป็นเรื่องอ้างนิทานโบราณมา แต่พูดสั้นๆก็โดยใจความ การพูดโดยใจความนั้น บางทีก็ เป็นประโยชน์ดี แต่วิธีที่จะไปทำอาจจะเกิดขึ้นจากความคิดของ พวกเรากันเองทุกคนที่ฟังว่าทำยังไง ให้ไปคิดเอาเอง เช่นบอกว่าไป วัดพระแก้ว วัดพระแก้วพระแก้วไหนพระแก้วดอนเต้าเนี่ย เอาพระแก้วดอนเต้าโยมก็ไปหาทางไปกันให้ได้เลยพระแก้วดอนเต้า จะไปทางไหนยังไงดี ก็จะหาทางไปกันไปเจอกันที่นู่นแหละ ก็อาจจะมีคนบางคน นั่งเครื่องบินไป บางคนอาจจะนั่งรถไฟไปบางคนอาจจะนั่งรถเมล์ไป บางคนอาจจะ นั่งรถเมล์ไหลต่อ บางคนก็ขับรถไปเอง บางคนอาศัยรถเขาไป แล้วไปกันคนละทิศละทาง แต่สุดท้ายไปถึงที่ พระธาตุวัดพระแก้วดอยดอยเต้าดอนเต้า อยู่ที่ไหนนะ พระแก้วดอนเต้าอยู่ไหน รู้ป่ะ พระแก้วดอนเต้าอยู่ไหนอะ วัดพระแก้วดอนเต้าอยู่ไหน รู้จักเปล่า อยู่แถวแถวนู่นละลำปางนู่นแหละ อยู่ลำปางรู้จักลำปางไหม ลำปางลำปางอยู่ไหนรู้ป่ะ ดู เอ่อคล้ายๆใกล้ๆลำนาลายหรือเปล่า ไม่ใช่นะ พระธาตุเอ่อเป็นพระเป็นพระแก้วที่เขาบอกว่าเขาเล่าว่า ได้แก้วมรกตประมาณนี้แหละแก้วเขียวๆอะ ว่าอย่างนี้ เหมือนกับ พระแก้วมรกตของเรานี่แหละที่ที่ กรุงเทพเนี่ย แต่ว่าได้จากลูกแตงโม อ่าเป็นลูกแตงโมได้ลูกแก้วนั้นมาแล้วมาแกะเป็นพระแก้ว ประมาณนี้แหละ เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วพระแก้ว ที่อยู่ที่วัดพระแก้ว พระศรีรัตนศาสดารามกับพระแก้วองค์นั้นน่ะองค์เดียวกันหรือเปล่าสงสัยอยู่ เอาละก็พอได้ความว่ามันอยู่ที่ ตรงไหนตรงไหนแล้วใช่ไหมเราก็จะไปที่นั้นกันด้วยวิธีที่ตนกระทำอาจจะใช้วิธีการไล่ๆเพื่อจะไปที่หมายนั้น วิธีการที่ไปถึงตรงนั้นก็มัน มันแล้วแต่ใคร อารมณ์ความรู้สึกอะไรอะไรก็เป็นไปตามที่คนนั้นเดินทาง แล้วมาเล่าสู่กันฟังก็จะเกิดประมาณว่า โอ้โห บางคนก็ อิทธิปาฏิหาริย์เพียบเลย ใช่ไหมบางทีก็คุย มากมายเยอะแยะกลายเป็นเรื่องพิสดารมากมาย เช่นบางคนว่าเหาะไป ที่ไหนได้ขึ้นเครื่องบิน เหาะไปโน่นเนี่ยขึ้นไปเห็นนู่นเลย เมืองเทวดาอยู่บนโน่นเนี่ยอยู่บนก้อนเมฆอ่ะ พระเทวดานั่งกันเป็นแถวโอ้ดูเท่มากเลยประมาณนี้ ไอ้บางคนก็นั่งรถทัวร์ไปใช่ไหม สบายมากเลย ชนิดทัวร์แบบทัวร์พิเศษมี ที่นอนให้เรียบร้อย ไปกันสบายเลย บอกว่าไปนี่ไม่เห็นอะไรเลย ทางมืดตลอดไปกลางคืน ใช่ไหมแล้วก็หลับไปด้วย ตื่นเช้าที่นู่นพอดีเลย ไม่ไม่เจออะไรเลยจะไปเจออะไรนอนหลับไปใช่ไหมล่ะเนี่ยก็เป็นพันนี้แหละ บางคนว่าโอ้โหเพียบเลยข้างทางเยอะแยะหมดเลย ก็ว่าไปกลางวันนี่ไปกลางวัน ไปบขสด้วยโอ้โห คนไปกันเยอะแยะเจอคนมากมายคุยกันสนุก ไอ้บางคนก็บอกว่าหืมทางลำบากมากเลย นั่งรถไฟขบวนสุดท้ายไม่ใช่เออขบวนสุดท้ายไอ้ตัวโบกี้สุดท้ายอ่ะมันกระโดดต้องเต้งต้องเต้งต้องเต้งไปตลอดทางโอ้โห อย่างกับขี่ม้าไปเลยแหละลำบากกระโดดกระเด้งไปตลอดทาง อันนี้ก็เป็นเรื่องวิธีการ ที่บุคคลบางคนเดินทางไป แล้วมาเล่าสู่กันฟังไปเห็นอะไรบ้าง แต่ละคนก็เห็นต่างๆกันจำได้ว่าเห็นไอ้นี่แหละ แล้วมาเล่าให้ฟัง ไอ้คนที่ไปคนอื่นว่าไม่เห็นทำไมเราไม่เห็นวะเนี่ย สงสัยมากเลย อาการอย่างนี้แหละ เพราะไม่ได้บอกรายละเอียดของการเดินทางว่าต้องไปอย่างไร แล้วก็ทำยังไงถ้าไปแบบ จัดทัวร์เป็นกรุ๊ปไปแล้วก็ขับรถ อะไรดีอะรถตู้ไปก็แล้วกัน ขับรถตู้ไปแล้วก็จอดตลอดทางเลยเที่ยวชม นู่นนี่นั่นตลอดทางเลยไหนๆก็มาแล้ว ได้เที่ยวกันให้ยาวเหยียดไปนี้แหละ ไปเดินทางไปเจ็ดวัน เป็นไงมั่งวันนี้แวะที่สุพรรณก่อนเลยอะไรประมาณเนี้ย ตะเวนสัก ค่อนวันแล้วค่อยต่อไปชัยนาท แล้วแวะไปเรื่อยทุกจังหวัดที่ผ่านไปถึงนครสวรรค์ไปถึง อะไรพิจิตรกำแพงเพชรอะไรก็ว่าไปไปถึงนู่นแหละ ลำปาง วันที่เจ็ดพอดี หรือว่า วันที่แปดก็ได้อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็มาคุยโอ้โหเจอเพียบเลย ใช่ไหมที่ตรงนั้นมีอะไรมากมายรายละเอียดเพียบ อันนี้ก็เป็นวิธีการ เป็นวิธีการนะ ที่พวกนักปฏิบัติธรรมก็คล้ายๆกันแหละ เวลาไปทำความภาคเพียรอะไรก็ เล่าประสบการณ์ชีวิตในการดำเนินการปฏิบัติธรรมอะไรที่ว่านี่แหละ ทำยังไงบ้างก็ว่าไปแล้วเจออะไรบ้างโอ้โหเพียบเหมือนกัน อันนี้พวกทำทำ แบบผจญภัยไปเรื่อยไอ้พวกบางพวกก็ใช้แบบพระพุทธเจ้าฟังจบ พระพุทธเจ้าสอนจบเป็นพระอรหันต์เลยทำเจออะไรบ้างไม่เจออะไรเลย เจอแต่นิพพานที่เดียว ฟังจบแล้วเป็นพระอรหันต์เลยโอ้ มีอิทธิปาฏิหาริย์อะไรไม่มีอะไรเลย นะเพราะอะไรเพราะว่าไม่ได้ไปลุยแบบพวกปฏิบัติเองทำเอง พอมาเจออะไรต่ออะไรเขาก็ว่าอย่างนั้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆไอ้ที่ทำบางทีที่เราทำความภาคเพียรในการ จะบรรลุถึงจุดหมายปลายทางของเราเนี่ย ก็ ถ้าหากว่าพระพุทธเจ้าท่านบอกโดยละเอียดใช่ไหม ว่าต้องไปทางนี้นะอย่างนี้นะ แล้วเป็นบังคับเป็นการบังคับเป็นภาคบังคับให้ต้องทำตามนั้นทุกทุกอย่างเลย คนก็จะเจอสถสถานะเดียวกัน เจอสภาพเดียวกันเขาจะนำชักจูงจิตให้เป็นอย่างเดียวกันหมด เช่น จะไป อะไรเดียไปสุพรรณนี้แหละ เอาไปสุพรรณไปทางไหน ก็ให้ไปขึ้นรถที่ปทุมธานี ตรงนี้เลยนะ แล้วก็พากันไป ใช่ไหมหรือไปสุพรรณทางไหนเดียมานัดเจอกันที่วัดปากไม้ลายแล้วก็พากันไปโยมเปียกก็พาไปเอ้า ไปกำแพงแสนเออเจอกำแพงแสนเหมือนกันแวะเข้าบางเลนอ้าวไปบางเลนวิ่งไปทาง อ่าบางหลวงบางลี่ไปทางโน้น อ้าวเข้าบางอะไรไม่รู้บางแม่ไม้ <laughs> ไป ลัดไปโผล่ข้างๆวัดอะไรนะ วัด ป่าเลไลอ่าถึงแล้ว ก็เวลากลับมาคุยกันเหมือนกันเลยเจอที่เดียวกันเนี่ยไม่รู้จะไปยังไงอ่ะ เพราะไปเจอแค่นี้เอง ถ้าต่างคนต่างไปแล้วก็เดี๋ยวเยอะเลย ใช่ไหมไปเจอจระเข้หลายพันเนี่ยสามพัน แถวนู้นมีไหม รู้จักจระเข้สามพันไหม เอออยู่ที่สวนสามพรานนี่แหละ <laughs> อะไรก็ไม่รู้เพราะ เพราะเพราะว่าเรา ไปแบบบังคับให้ต้องไปทางเดียวกันก็จะเหมือนกัน จะมีประสบการณ์เหมือนเหมือนกัน แล้วท่านก็จะบอกว่าอย่างนี้อย่างนั้นถ้าบอกแบบชัดเจนนะก็จะเห็นเป็นพนันเหมือนกัน แต่ถ้าไม่บอกชัดเจนบอก แต่คร่าวๆเอาจุดหมายปลายทางเป็นที่ตั้งก็จะง่ายขึ้น วิธีการที่เราทำกันทุกวันเนี่ย คณาจารย์แต่ละคณาจารย์ก็ทำความภาคเพียรกันอย่างอย่างหนักพอสมควร แล้วก็บอกว่าทำงี้นะอย่างนี้นะอย่างนี้นะ แล้วก็ทำกันไป แล้วพยายามมาให้มันแตกออกไปนอกแถวเช่นสำนักวัด อะไรนะ ยกมือ ใช่ไหม ยกมืออย่างนี้มืออย่างนี้ โอเค บางทีขยับด้วย ก็มี วัดที่กำหนดเดินยกหนอย่างหนออะไรพองหนอยุบหนอเขาก็บอกอย่างนี้ แล้วก็ให้ทำอย่างนี้อย่าให้ไปเจออะไรนะเจอนิมิตให้เลิกหมดไม่เอา ให้รู้สึกตัวอย่างเดียว ให้ท้องพองท้องยุบอย่างเดียว เวลาไปเจออะไรไม่เอาทางนั้นอันนั้นผิดหมด อันนี้ก็จะเป็นแบบเดียวกัน แต่ว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จอยู่ที่จุดหมายปลายทางที่บอกกัน ถ้าบอกไม่ถูกก็เป็นนั้นว่า ฝ่าไปทั้งคู่ ใช่ไหม เหมือนกับวิธีการไปที่ไหนสักที่หนึ่งไปที่ไหนอ่ะ ไม่บอก บอกแต่ชื่อว่าที่หมายปลายทางคือนิพพาน นะ ที่หมายปลายทางคือสถานีรถ สายเหนือสายใต้อะไรก็ว่าไปไม่ไม่บอกสายเหนือสายใต้ไปที่สถานีก็แล้วกัน แล้วเป็นไงมั่ง มันไม่ชัดเจนแล้วบอกว่าตั้งใจดูหน้ารถอย่างเดียวอย่าให้ชนขับรถอย่างระวังอย่างเดียวเลยมันก็เห็นอย่างเงี้ยถ้าใครไม่เห็นอย่างนี้ผิด ไปตอบทีไรเขาถามว่ายังไงยังไงไม่ได้ต้องดูอย่างนี้ถ้างั้นไม่ใช่งั้นผิดแล้ว ถ้าไม่ดูอย่างนี้ผิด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 หมดเลย เอาเป็นว่า ให้ทำอย่างนี้คนก็จะไม่ค่อยมีประสบการณ์อะไรมากมายหรอก แต่พอโผล่ไปนอกเรื่องนอกราวมั่งก็จะเป็นเป็นการแปลกไป แล้วก็จะผิดพลาด นี้เวลาที่ท่านบอกนิพพานไว้เป็นคร่าวๆว่าเป็นจุดหมายปลายทางมีอะไรบ้างนิพพาน นิพพานไม่มีกิเลสนิพพานสะอาดนิพพานสว่างนิพพานสงบนิพพานไม่เล่าร้อนนิพพานไม่มัวเมานิพพาน บริสุทธิ์ผ่องใสนิพพาน อะไร ว่าไปเรื่อยไม่มืดไม่ดำนิพพาน ขาว นิพพาน อะไรไม่มีหวั่นไหวไม่สะทกสะท้านนิพพาน อะไรไม่มีอะไร พูดแล้วฟังแล้วคล้ายๆกับ เหมือนใช่หมดเลยแหละใช่ทั้งนั้นที่จริงท่านก็ว่าใช่ทั้งนั้น เวลาเป็นพันนั้นเข้ามาแล้วเอ๊ะตกลงอันนี้มันใช่ไหมใช่ไหมดูคล้ายๆใช่ไปทั้งมัดทั้งนั้น เวลาทำสมาธิเข้าฌานเนี่ยก็เอ๊ะมันก็เหมือนกันนะเหมือนกันทั้งนั้นเลยตกลงใช่ไหมเนี่ย ไม่รู้สิ ไม่รู้สิ เหมือนใช่อ่ะแล้วคนมาคุยกัน ตกลงคนนั้นก็ใช่คนนี้ก็ใช่นิพพานหลวงพ่อหลวงพ่อสด เป็นเหมือนกับลูกแก้ว เข้าไปที่นู่นก่อนเข้าไปที่พระพุทธเจ้าตัวใสอย่างกับแก้ว ก็สำเร็จแล้ว นิพพานหลวงพ่อ ฤาษีลิงดำก็พระพุทธเจ้าก็โตใสเหมือนกัน เป็นแก้ว เป็นแก้วกัลพึก สีประกายพึกเลย สว่างสดใสอย่างแก้วประกายพึกแล้วก็มีมีเมืองอยู่นู่น เอ๊ะเป็นลูกแก้วนี่ไม่มีเมืองสู้สู้เป็นเมืองไม่ได้น่าจะเยอะกว่า เอาละก็เป็นพันเนี้ย แล้วมีบางองค์ก็มีนิมิตต่างๆกันไปว่ากันไป ตกลงนิพพานเป็นยังไง ดูคล้ายๆใช่หมดเลย เราก็ ว่ากันไปแต่จริงๆแล้วในพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าท่านบอกว่า เวลาพระอรหันต์ท่านบรรลุนิพพานท่านว่า เมื่อรู้ความจริงอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็เบื่อหน่ายเมื่อเบื่อหน่ายก็คลายกำหนัด เมื่อคลายกำหนัดก็หลุดพ้นพอหลุดพ้นก็รู้ว่าหลุดพ้นแล้วพอหลุดพ้นแล้วก็รู้ว่า ชาติสิ้นแล้ว ชาติสิ้นแล้วแปลว่าไม่เกิดแล้วชาติหน้าเนี่ย พรหมจรรย์อยู่จบแล้วก็แปลว่าทำทำกิจภาระอะไรเสร็จแล้ว กิจที่ควรทำทำเสร็จแล้วกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้ไม่มีอันเนี้ยท่านว่าไปอย่างเงี้ยทุกทุกครั้งที่ พระอรหันต์ท่านบอกว่าท่านบรรลุแล้วเนี่ยท่านจะสรุปตัวหนึ่งที่เห็นชัดก็คือ ขีณาชาติแปลว่าชาติสิ้นแล้วแปลว่าหมายความว่าชาติแปลว่าความเกิดแปลว่าเกิดข้างหน้าเนี่ยจะเกิดอีกต่อไปเนี่ยไม่เกิดแล้ว เลิกเกิด ที่ว่าเลิกเกิดนี่ท่านบอกว่า ดับไปเหมือนไฟดับ เหมือนที่ในคาถารัตนสูตรว่า ขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตจิตตายติเกภวัสมิงเตขีนพีชาอวิรุณหิฉันทานิพพันติทีลายถายัมปฏิโป นิพพันติทีลายถายัมปฏิโปที่ ตัวเนี้ยยถาแปลว่าเหมือนกับปฏิปฏิโปว่าปฏิป นิพพันติทีลาดับไปนักปราชญ์ทั้งหลายดับไปผู้มีปัญญาทั้งหลายดับไป เหมือนกับประทีปหรือเปลวไฟที่ดับไปฉะนั้น ที่เวลาพระสวดแล้วขอทำน้ำมนต์เขาจะดับตรงนั้นน่ะประมาณเนี้ย อาการนี้ก็เป็นเรื่องของการกระทำให้นิพพาน และเพราะฉะนั้นนิพพานเราก็ดูอาการท่านอุปมาว่า หมดไปเหมือนไฟที่ดับไปฉะนั้นหมดไปเหมือนเปลวไฟที่ดับไปฉะนั้น อย่างไรก็ตามโยมก็ตั้งใจที่ทำบุญกันมาตั้งนานแล้วหวังว่านิพพาน บางคนก็นิพพานปัจจโยโหตุ จงบังเกิดจงบังเกิด นิพพาน จงเป็นปัจจัยให้ถึงนิพพานไอ้โหติว่าบังเกิดเนี่ย จงบังเกิดนิพพานแก่ข้าพเจ้า เป็นปัจจัยนิพพานะ นิพพานแปลว่านิพพานนะแปลว่าไม่มีเครื่องผูก ปัจจโยเป็นปัจจัยปัจจัยแปลว่าเครื่องอาศัยให้เป็นไปให้กำเนิดอะไรได้เป็นเหตุเป็น เป็นผลอะไรประมาณหนึ่งนะเพราะว่าปัจจัยเป็นเครื่องอาศัย นิพพานะปัจจโยสิ่งที่ทำเหล่านี้จงเป็นปัจจัย เป็นเครื่องอาศัย ให้บรรลุถึงนิพพาน โหตุจงเป็น จงเป็นแต่ว่าในที่นี้ท่านบอกว่าจงเป็นปัจจัยเพื่อประโยชน์คือพระนิพพาน อันนี้แหละ อะไรที่เราตั้งความปรารถนาไว้รักษาศีลก็ตามให้ทานก็ตาม ฟังธรรมก็ตามก็หวังว่ามันจะเป็น เหตุเป็นปัจจัยให้ถึงซึ่งพระนิพพานก็จะเป็นอย่างนี้เอง โยมก็ตั้งใจให้ถึงพระนิพพานนั้น ถ้ายังไม่ถึงนิพพานตราบใดก็จะวนเวียนเป็นทุกข์ทุกข์ซ้ำซากอยู่อย่างนี้แหละ มีสุขบ้างนิดหน่อยแล้วก็ทุกข์ไปเยอะๆอย่างนี้ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ก็นิพพานดีที่สุดวันนี้อธิบายเรื่อง การทำบุญการฟังธรรมการทำอะไรให้เป็นประโยชน์ในวันพระวันธรรมสวนะก็เห็นควรแก่เวลา ขอสมมติยุติการแสดงธรรมมีคาถาไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้